สวัสดีครับ ผมเพชร เพชรนาคาครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนหนึ่งประมาณเดือนนะครับ
ซ้อมอยู่ที่
อุตรดิตถ์ครับค่ายมวยเพชรนาคาครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นเลยมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีมรกตแล้วก็เจียบขาด
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
22ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง171ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ65 66ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เอ้ย มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรพิเชษ
ครับ
ไม่เคยเจอกันแน่นอนเป็นไฟต์แรกเลย
ไม่เคยครับ ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
อะไรนะครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยของเขาบ้างไหม
ไม่ได้ดูมาบ้างแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ป่ะ
มวยฝีมือมั้งครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปเรื่อยตามสไตล์เนาะเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยมั้งยัง
ครับ ยังไม่ได้ต่อยเลยครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วคิดว่ามีปัญหาเรื่องน้ำหนักเรื่องร่างกายไหม
ไม่มีปัญหาครับ
ตอนนี้ร่างกายเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณ 90
90% ได้เนาะ
ครับ
อยากคิดว่าถ้าเข้าไปสอบนี่น้ำหนักนี่มาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
สบายสบายใช่ไหม
ครับ
ร่างกายตอนนี้คือแบบอาการบาดเจ็บไม่มี
ไม่มีครับ
คือพร้อมเลยเนาะ
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ประมาณ40-50 ได้ครับ
แล้วเราก่อนปิดโควิดเราได้ต่อยไฟต์ล่าสุดเนี่ยต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยไว้ที่พิษณุโลกครับ
เป็นไง
ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกมาตอนนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
ปล่อยต่อยแต่ชนะมาไฟต์นั้นก็หยุดยาวเลยใช่ไหมก็ไม่มีปัญหา
ครับ ครับ ครับ
อ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
นครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ฝากพี่น้องนครศรีธรรมราชเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอน
ครับ
โอเคขอบใจมากน้องชาย